ก็สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับแอป sanpbox นะครับผม ก็แอป sanpbox นี่ก็คือเป็นการถ่ายรูปแบบเหมือนคล้ายๆ IG เลยครับ แล้วก็เราสามารถ ทำเงินจากแอป sanpbox ได้ด้วยนะครับ ว่าเราก็คือเราถ่ายรูปอย่างเงี้ย ลงไปแล้วเรากด follow หรือกดไลค์วิธีการที่เราจะทำมันก็จะมีภารกิจในของเว็บ digitpush นะครับ เราก็ต้องไปเชื่อมกับ wallet ไปก่อนนะครับผมแล้วเราก็ จะได้เหรียญนะครับผมแล้วก็เวลาเราถ่ายรูปขึ้นมา แล้วก็ถ่ายรูปอาหารรูปแมวตามใจชอบเราเลย แล้วก็ในอนาคตเขาบอกว่าเว็บของ sanpbox อ่ะอาจจะเป็นรูปพวกนี้อาจจะเปิดขายเป็น NFT ได้ในอนาคตนะครับ วิธีการอัพรูปก็ตอนนี้ก็คือยังเป็นแค่เป็นรูปธรรมดานะครับ แต่ว่าระบบยังไม่มีการรองรับให้เรา เป็นคาเมล่านะ เรายังไม่สามารถกดถ่ายได้แล้วได้แต่แกลเลอรี่เท่านั้นนะครับผม จริงๆ อันนี้ไม่ได้เป็นแอปนะครับ มันเป็นเว็บของ digitpush เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไปนะครับผม ในที่คอมเมนต์นะครับผม ก็คือลิงก์ของ digitpush เนี่ย ก็คือมันก็คล้ายๆการทำภารกิจแล้วก็ การเขาก็จะดีลกับแอปของ sanpbox นะครับ แล้วก็มีการแจกเหรียญของพวกนี้ด้วย ก็เป็นเหรียญ Wallet ของ digitpush นะครับผม แล้วก็วิธีการทำภารกิจก็คือให้เราเข้าตรงแถวโปรเจกต์ sanpbox นะครับผม แล้วก็ mission ทีเนี้ยมันก็จะเป็น mission เป็นประมาณนี้ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้รูปที่จะโหลดแล้ว แล้วเราก็กดเป็น food นะครับผม แล้วก็กดโพสต์ไปเลย โอเค ทีนี้พอโพสต์เสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาเป็นอันนี้ เป็นรูปที่เราลง แล้วจากนั้นเราก็มากดที่ Search แล้วก็ทีนี้เราก็จะมาดูรูปของคนอื่น แล้วเราก็จะมากดถูกใจ 10 ครั้ง โอเค เราก็มากด ถูกใจ 10 คนนะครับผม 2 3 4 5 มันก็จะมีรูปซ้ำๆเพราะคนยังเล่นไม่เยอะ 6 7 อันนี้เป็นซ้ำ8 9 10 โอเค แค่นี้เราก็ครบแล้ว10 ครั้งนะครับผม ทีนี้ก็กลับมาปกติยอดไลค์เราก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 133เลยนะครับ ทีนี้เราก็กลับมาที่ digitpush แล้วก็กด refresh 1ที นะครับผม โอเค มันก็จะขึ้นผ่านแล้วเราก็จะกดรับไปได้เลย ทีนี้เราก็เข้ามาที่ Home เข้ามาที่ Home มันก็จะขึ้นวันที่ของล่าสุดว่าเราทำตอนเที่ยงคืน ประมาณ 19 นาทีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นขึ้นให้ 0.31 นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่อยากเล่นก็ต้องเชื่อมลิงก์กับกระเป๋าด้วยนะครับผม ก็วิธีการเชื่อมลิงก์ก็ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม ก็ตอนที่เราทำตอนแรกมันก็จะมี Exchange ให้เราทำแล้วก็มีการฝาก Exchange ด้วยว่าเรา เอามา stake ไว้ 10 DP แล้วก็ทุกครั้งที่เราทำ Social Point เราก็จะได้บวก 1 อันนี้ 100 DP ก็บวก 10 นะครับ เห็นเขาว่าอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าคืออะไร เขาบอกว่า 1 DP กับ 1 ดอลลาร์นะครับผม ก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้ผมก็มีประมาณ 4 DP แล้วนะครับผม ก็โอเค ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ คอยติดตามข่าวสารกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงใต้คอมเมนต์นะครับผม ก็เพื่อนๆก็มาสามารถอัปโหลดรูปแล้วก็มากดรับเหรียญกันได้เลยนะครับ